เดี๋ยวฝนตกก็จะทานไม่อร่อย ต้องเก็บก่อน เนี่ยใกล้จะออกช่อค่ะ ใบสั้นๆแบบ แต่ที่ก็อร่อยเหมือนกัน นี่ออกช่อเห็นไหมคะ เนี่ย ขนาดนี้กำลังอร่อย นี่ เนี่ย บานแบบนี้ไม่เอาค่ะ เปรี้ยว เอาแต่ ใกล้จะออกช่อแล้วนะคะ ถ้าใกล้บานไม่อร่อยค่ะ เปรี้ยว แข็งด้วย สวัสดีค่ะ คนไทยเขาไม่เอาอ่อนๆหรอกค่ะ คนแกงแบบกรุงเทพเนาะ แกงแบบกรุงเทพ ถ้าแกง สวยไหมคะ เดี๋ยวฝนตก แค่พอกิน แค่พอกินนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไปต้มก่อนจ้า เอาแต่อ่อนๆอย่างเงี้ย อ่อน เอาอ่อนๆเลย ไม่แกงไม่เยอะ เดี๋ยวฝนตกก็จะทานไม่อร่อย ต้องเก็บก่อน เนี่ยใกล้จะออกช่อค่ะ ใบสั้นๆแบบ สวยไหมคะ เดี๋ยวฝนตก นี่ เนี่ย บานแบบนี้ไม่เอาค่ะ เปรี้ยว เอาแต่ นี่ อันใหญ่ๆนี่ไม่เอา เอาอันเล็กๆ อร่อยดี ใกล้จะออกช่อแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้เยอะ วันนี้ได้เยอะเลยเอาแต่อ่อนๆนะกัน แต่อ่อนๆนะคะ เหมือนพื้นบ้านน่ะ ไม่เอาแก่ เอาอ่อนๆ แก่ไม่เอา แบบพื้นบ้าน ขอ คนไทยเขาไม่เอาอ่อนๆหรอกค่ะ คนแกงแบบกรุงเทพเนาะ แกงแบบกรุงเทพ ถ้าแกงเอาแต่อ่อนๆอย่างเงี้ย อ่อน เอาอ่อนๆเลย ไม่แกงไม่เยอะ เก็บใบขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ หันซ้ายแลขวาก็ เลยมาเก็บใบขี้เหล็ก เก็บใบขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ หันซ้ายแลขวาก็ เลยมาเก็บใบขี้เหล็ก อย่าให้เขาบานนะคะ อย่าให้ช่อเขาบาน ถ้าช่อเขาบานจะเปรี้ยว อย่าให้เขาบานนะคะ อย่าให้ช่อเขาบาน ถ้าช่อเขาบานจะเปรี้ยว ส่วนคนไทยเขาจะแกงใส่กะทิค่ะเพื่อนๆ ใส่กะทิก็อร่อย วันนี้ก็ได้เยอะ วันนี้ได้เยอะเลยเอาแต่อ่อนๆนะกัน แต่อ่อนๆนะคะ นี่ อันใหญ่ๆนี่ไม่เอา เอาอันเล็กๆอร่อยดี ก็ไม่ได้จะเอาทุกอันหรอกนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้เยอะ วันนี้ได้เยอะเลยเอาแต่อ่อนๆนะกัน แต่อ่อนๆนะคะ คนไทยเขาไม่เอาอ่อนๆหรอกค่ะ คนแกงแบบกรุงเทพเนาะ แกงแบบกรุงเทพ ถ้าแกง สวยไหมคะ เดี๋ยวฝนตก นี่ อันใหญ่ๆนี่ไม่เอา เอาอันเล็กๆอร่อยดี หอมต้นหอม แกงใส่ต้นหอมใส่ใบผักชีลาวนะคะ เหมือนพื้นบ้านน่ะ ไม่เอาแก่ เอาอ่อนๆ แก่ไม่เอา นี่ค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว แกงได้ถ้วยหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แกง สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว แกงได้ถ้วยหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แกงแบบพื้นบ้าน แบบนี้ อ่ะเราจะเอาแต่แบบ นี้ไม่เอาแก่แล้ว แก่แล้ว แบบนี้ แบบนี้ดีกว่า ก็ไม่ได้จะเอาทุกอันหรอกนะคะเพื่อนๆ นี่ อันใหญ่ๆนี่ไม่เอา เอาอันเล็กๆอร่อยดี แบบพื้นบ้าน ตูมๆเขาแบบนี้ นี่เอาขนาดนี้อร่อย แต่ถ้านี้ไม่เอาแก่แล้ว แก่แล้ว แบบนี้ แบบนี้ดีกว่า นี่ค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว แกงได้ถ้วยหนึ่งค่ะเพื่อนๆแกง แบบนี้ ใกล้จะออกช่อแล้ว แบบนี้ได้หลายช่อ นี่ เอาแต่อ่อนๆอย่างเงี้ย อ่อน เอาอ่อนๆเลยไม่แกงไม่เยอะ ขอ นี่ เนี่ย บานแบบนี้ไม่เอาค่ะ เปรี้ยว เอาแต่ เหมือนพื้นบ้านน่ะ ไม่เอาแก่เอาอ่อนๆ แก่ไม่เอา ใกล้จะออกช่อแล้วนะคะ ใกล้จะออกช่อแล้วนะคะ แบบนี้ อ่ะเราจะเอาแต่แบบเอาแต่อ่อนๆอย่างเงี้ย อ่อน เอาอ่อนๆเลยไม่แกงไม่เยอะ แบบนี้ได้หลายช่อ นี่ แบบนี้ ใกล้จะออกช่อละ คนไทยเขาไม่เอาอ่อนๆหรอกค่ะ คนแกงแบบกรุงเทพเนาะ แกงแบบกรุงเทพ ถ้าแกง